ตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมิวพีนะคะ พีรยาพงสมบัติค่ะ มิสแกรนด์อำเภอเมืองน่าน มิสแกรนด์น่านค่ะ
สวัสดีค่ะ เนสประกายเพชรนะคะ มิสแกรนด์บ่อเกลือ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์น่าน เอ
เป็นยังไงบ้างเพิ่งผ่านงานแถลงมาที่
ค่ะ
Lido Connect
ค่ะ
แล้วก็มางานนี้ด้วย
ก็หวัง
สนุกมากเลยเนาะ
อ๋อ
เราได้เจอกัน
จริงจริงจริงใช่
ที่จริงเป็นครั้งที่2แล้วค่ะ เพราะว่าเราทำแคมเปญแสนแตกด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
แล้วก็ได้เข้าบ้านแกรนด์ด้วย
ใช่
แล้วก็มาเจอกันวันที่เป็นเปิดตัวมิสแกรนด์น่านที่ลีโดก็ดีใจมากค่ะ
ค่ะก็หวังว่าท่านผู้ชมนะคะ ทุกคนที่อยู่หน้างานแล้วก็ท่านผู้ชมที่
ทางไลฟ์เนาะ
ชม ทางไลฟ์นะคะจะชื่นชอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะฝากงานวันที่
ใช่ค่ะ
20 กันยานะคะ เป็นงาน final ของเราเนาะ
ค่ะ
จังหวัดน่านแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะ
สนุกนะ แล้วก็เชียร์กันมันๆเลยค่ะ
เชียร์กันอย่างมีสตินะคะ ทุกคนแต่บอกเลยว่าข้างล่างเนาะข้างล่างเวทีเรารักกันแต่บนเวทีเราฟาดฟัน
ใช่เรารักกันค่ะ กันสุดๆนั่นไงที่ไฟลุกตามแฮชแท็กค่ะ
ใช่ สนุกแน่นอนเนาะ
ค่ะ
แล้วมีเทคนิคยังไงเนี่ยทำให้แสนแตกเนี่ย
อันดับแรกเลยคือความขยัน
อ่ะ
วินัยในการไลฟ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณชาวด้อม เพราะว่าพวกเราเนี่ยมีด้อมที่คอย support ของเรา
ใช่
support พวกเราอยู่แล้ว แล้วก็ ขยันไลฟ์อ่ะ แล้วก็แต่ละคนก็มีความเป็นตัวเองในการไลฟ์ที่แตกต่างกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรียกได้ว่าทุกคนก็จะได้เห็นความพยายามของเราเนาะเราก็พยายามไปอย่างมากนะคะแล้วก็ตั้งใจไปอย่างมากเลย
ใช่ค่ะในทุกๆแบบ ใช่ค่ะ
ใดๆก็คือต้องขอบคุณจริงๆเนาะขอบคุณพี่ๆแฟนคลับนะคะ ที่คอยสนับส่นุนแล้วก็
ใช
support พวกเราสองคนเนาะทั้งด้อมอะไรนะแนะนำได้เลย
สองคนค่ะ ด้อมหมาจิ๋วค่ะ
อันนี้ด้อมทอดมันปลากายค่ะ
ค่ะ
รักใครชอบใครเชียร์ใครก็ฝากไปติดตามกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีให้โหวตด้วย
ใช่ก็ตอนนี้ก็มีให้โหวตกันเนาะ
ใช่ค่ะ
สามารถโหวตกันได้เลยนะคะ กับน้ำหอมพรมายาเนาะแล้วก็มี
ใช่ แล้วก็มีให้กดตะกร้าด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
น้ำหอมพรมายา แล้วก็อีกแคมเปญอีกหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะกับมิสแกรนด์น่าน
ครับสุดท้ายนี้
ใช่ค่ะ
ช่องทางติดตามของเรา
ค่ะ
อ๋อค่ะ
โซเชียลมีเดีย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่หมิวพีนะคะ หมิวพีก็มี Facebook นะคะ พีรยาพวงสมบัติค่ะ search เข้า Google ได้เลยก็จะเจอแล้วค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง TikTok ด้วยค่ะ พีรยา.ph ค่ะ PHEERAYA ค่ะ ไปเข้าตะกร้าแล้วก็ติดตามเข้าด้อมหมาจิ๋วกันด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับเนสเองนะคะเนสก็มีโซเชียลก็คือ เพจเนสประกายเพชรนะคะแล้วก็รวมไปถึง TikTok เนสประกายเพชรแล้วก็ IG เนสประกายเพชรนะคะ NESSPRAKAYPHETCH ค่ะหรือพิมพ์ภาษาไทยเนสประกายเพชรก็จะ search เจอเนสเองแล้วก็ฝากด้อมทอดมันปลากายไว้ด้วยนะคะ ลากันไปก่อนนะคะทุกคนฝากเชียร์ด้วยนะ
ค่ะ